ชายคนหนึ่งติดอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยปุ่ม ทุกครั้งที่เขากดจะมีของสุ่มปรากฏขึ้น เขาต้องอยู่ที่นี่ 20 ปี เว้นแต่จะหาทางออกให้เจอ วันหนึ่งขณะกดปุ่มไปเรื่อยๆ ประตูก็เปิดขึ้นด้านหลัง เขารีบวิ่งไปทันที แต่ก่อนจะถึงประตูก็ปิดลงเสมอ ปุ่มควบคุมประตูก็โผล่มาในวินาทีสุดท้าย แล้วปิดพอดีทุกครั้ง ใกล้หมดแรง เขาได้เชือกมาโดยบังเอิญ ใช้มันช่วยให้ลอดประตูได้ทันก่อนจะปิด แต่ข้างในยังมีอีกบาน ต้องใช้กุญแจ เขาเตะกำแพงด้วยความโมโห แล้วไปโดนสวิตช์ที่ปล่อยกุญแจออกมา หลังจากได้กุญแจ เขาใช้เชือกอีกครั้งเข้าไปหลังประตู แต่ประตูก็ยังไม่เปิด เขาเงยหน้าขึ้น พบว่ามีรหัสอยู่ด้านบน เขาทรุดลงอย่างสิ้นหวัง แต่บังเอิญไปโดนสวิตช์อีกอัน มีคนวิ่งออกมา ที่หน้าผากมีรหัสติดอยู่ เขารีบใช้เชือกอีกครั้ง พอใส่รหัสผ่านเข้าไป ประตูก็เปิดออก ในที่สุดเขาผ่านทางเดินไปได้ แต่สิ่งที่รออยู่กลับเป็นห้องที่ใหญ่กว่าเดิมอีก